นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทานังเทติ สีลังเทติ ภาวนานังเทติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโทสาทายัสสะ มันเตหิสักกจังธัมโมโสตโบติ จังหวะอาตมาไปเทศที่ไหนที่ไหนจึงบอกว่า จะเป็นแม่ขาวแม่ชี เพื่อนภิกษุสมณเณรครูบาอาจารย์ โกนผมไม่โกนผมก็ตาม อาตมานั้นมองเห็น เนี่ยมันอวดแล้วมันมองเห็นอะไร มองเห็นเจ้าของ มองเห็นใจ ว่าใจของเราใจดวงนี้เป็นพระอรหันต์ แต่เราไม่รู้ไม่เห็นแต่เราสำคัญว่า ต้องมีพระอรหันต์เพราะมนุษย์โซ่มนุษย์ใจสูง สูงด้วยพุทโธ สูงด้วยธาตุรู้ ใจของคนเราเนี่ยร่างกายเนี่ยมันมีธาตุหกธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุธาตุช่องว่างหกธาตุรู้ ธาตุรู้ตัวนี้แหละ มันพาเราหลง ไปนั่งอยู่ที่ไหนที่ไหนมันก็หลงอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปถามหรอก สงบก็สงบแบบโลกี โอ้สงบมากสงบมากเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฟุ้งซ่านมากฟุ้งซ่านมากก็อยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันทั้งคืน ฉะนั้นจึงให้นั่งสมาธิภาวนา ให้เห็นดวงจิต ให้เห็นดวงใจ ดวงจิตแท้ดวงใจแท้ ถ้าจะพูดแล้วก็เหมือนกับทองคำมันอาจจะอยู่กับแร่ต่างๆ แต่อเมริกามันไปเจียมันไปถลุงออกมันเลยได้ทองคำเมืองเขาจึงมีทองคำมาก อันนั้นไม่ต้องไปถลุงมันหรอกเรามาพิจารณากายนี่แหละ ร่างกายนี่ก็เป็นโลกอันหนึ่ง โลกคือร่างกาย ร่างกายนี้มีผลประโยชน์มาก ถ้าเราจะทำประโยชน์ตนก็อาศัยร่างกายนี่แหละ ประโยชน์ผู้อื่นก็ร่างกายนี่แหละ ประโยชน์คือสวรรค์ก็คือร่างกายนี่แหละ ประโยชน์คือพระนิพพานก็คือร่างกายนี่แหละ ฉะนั้นคนเราจึงว่ามนุษย์สมบัติ สมบัติของมนุษย์ก็คือว่าแขนสองขาสองศีรษะหนึ่ง มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เหลือที่จะพรรณนา ปัญญาเกิดเพราะการได้ยินได้ฟัง ปัญญาเกิดเพราะเรานั่งสมาธิภาวนา แต่ก่อนเรายังไม่แต่งงานหรอก แต่ก่อนเรายังมีบ้านไม่มีเรือน ไม่มีครอบไม่มีครัวไม่มีเงินเดือนด้วย แต่ทุกวันนี้ครอบครัวรถเก๋งรถเบนซ์ บ้านสองชั้นสามชั้น นั่งอยู่ไหนก็มีแต่ความสุขกายสบายใจ พุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาขอเตือนไว้ ความสุขในโลกนี้ ความสุขในโลกนี้มันกลับหลอกหลอกหลอน ทุกข์มันก็มี สุขมันก็มี ทุกสิบที มีสิบครั้ง ก็ได้แก่มนุษย์อันนี้แหละ ลองระลึกถึงบุพเพพุทธเจ้าเทศนาไว้ในพระสูตร เป็นนกกระจาบก็ได้ เป็นสุวรรณสามก็ได้ เป็นพระเวทเขาแห่เข้าในเมืองไล่ออกจากเมืองก็ได้ เป็นชาวไร่ก็ได้ชาวนาก็ได้ ไปสวรรค์ชั้นจาตุมยามาตุทิตานิมดีก็ได้ กลับไปกลับมากลับไปกลับมา กลับเกิด กลับตายกลับเสื่อมกลับเจริญ เหมือนกับชาวนาไปนากลับไปก็ได้กลับมาก็ได้ไปนาก็ได้กลับมาบ้านก็ได้ ข้าราชการเที่ยวไปทำงานศาลก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็ไปศาลอำเภอไปศาลจังหวัดก็กลับไปกลับมา คนเหล่านี้อาจจะลืม ลืมสุขลืมทุกข์ ความจริงสุขและทุกข์เนี่ยอาตมาพิจารณาแล้วจึงมาเล่าให้ฟังสุขร้อยอย่างทุกข์ก็พยายามตามมาร้อยอย่าง สุขหมื่นอย่าง ทุกข์ก็ตามมาหมื่นอย่างทุกข์หมื่นอย่างสุขก็ตามมาหมื่นอย่าง เพราะมันเป็นเวทนาสุขมันเป็นเวทนาทุกข์ สุขทุกข์เหล่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่จิต สุขทุกข์เหล่านี้ไม่ใช่ใจ จิตจริงๆเป็นพระอรหันต์จิตจริงๆใจจริงๆเป็นพระอรหันต์ คำว่าพระอรหันต์ ต้องเต็มทานต้องเต็ม ศีลก็ต้องเต็ม ภาวนาก็ต้องเต็ม คำว่าเต็มทานทานเต็ม จนไม่มีอะไรจะทานทานหมดแล้ว ท่านอาจารย์พรหมอยู่ที่บ้านโรงเย็นบ้านอาตมา ท่านทุกข์ท่านลำบากทุกข์เพราะมีเงินมากทุกข์เพราะมีนามากทุกข์เพราะมีข้าวมีของ กลัวคนจะมาลักกลัวคนจะมาป้วนปล้น ก็เลยออกบวชไม่นานก็สำเร็จพระอรหันต์ เนี่ยเพียงแต่ทานเท่านั้นแหละทำตรีท่านก็ไม่มีทำโททำเอกก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก พุทธบริษัททั้งหลายลองเอาไปปฏิบัติเรื่องทาน แม้แต่นั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ เรานั่งอยู่กุฏินั่งอยู่ที่ไหนก็ตาม อาตมาแต่ก่อนจิตไม่สงบเพราะเวลานั่งจิตมันออกนอก เข้าในก็ได้ออกนอกก็ได้มันเข้ามันออก วันนี้อาตมาเลยมา เป็นนักวิทยาศาสตร์ในทางพุทธศาสนาดูกายดูจิตดูจิตดูกาย กายของเรานี่มีอะไร ให้มันรู้แจ้งในกายจิตของเรานี่มีอะไรให้มันรู้แจ้งในจิต ถ้ารู้แจ้งในจิตรู้แจ้งในกาย เวลาจิตสงบแล้วมันมีอยู่ พุทธเจ้าทำเป็นตัวอย่าง พุทธเจ้าก็เนกขัมมะออกบวช ท่านเป็นผู้มีทาน ทานลาหุนทานอัคคมเหสีทานปราสาทแปดชั้นเจ็ดชั้น ท่านทานหมด แม้แต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะท่านก็ยังทาน จึงว่าวินัยโยวินัยยะ จะเห็นพระอยู่ที่จิต ถ้าเราทาน ทานอะไร คือมีรูปอยู่อาศัยรูปอยู่แต่ไม่ติดรูป อาศัยเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีอยู่แต่ไม่ติด เราจะทำได้ไหมทำได้ เพราะเราเห็นโทษ เห็นโทษความยินดียินร้ายนี่แหละ มันมาบังจิตของเรา ความยินดียินร้ายมันบังจิตของเราท่านจึงให้ทานปรมัตถ์เวลาเรานั่ง ทานรูปดีเสียงดีกลิ่นดีรสดีโผฏฐัพพะดี วินัยโยวินัยยะแปลว่านำ โผฏฐัพพะ เย็นร้อนอ่อนแข็งเอาออกจากจิตเอาออกจากใจ อาตมาก็ ตั้งแต่ก่อนก็ไม่เชื่อเท่าไหร่เรื่องตรัสรู้ พระพุทธเจ้าท่านมาเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายตรง เนื้อหนังมังสังนี่จะเหี่ยดแห้งไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราไม่ลุกจากที่นี้ น่าสงสารที่พระพุทธเจ้าท่านนั่ง รูปที่ทำความเพียรไม่มีทุกทุกวันนี่ผอมผอม เห็นเหลือตั้งแต่ร่างกระดูกนั่นแหละ พุทธเจ้าเอาขวาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายตรง เนื้อหนังมังสังนี้จะเหี่ยดแห้งไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเราไม่ลุกจากที่นี่ นั่งพิจารณา แต่ว่าอุทธังปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป พิจารณาแล้วพิจารณาอีกเหมือนกับชาวนาเขาทำนาก็ทำที่เก่านั่นแหละหว่านพืชที่เก่าให้ปุ๋ยที่เก่าอัดน้ำที่เก่ารักษาที่เก่าท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์มั่นข้าวเอ้ยอย่ามาเต็มยุ่งเต็มฉางเน้อข้าวก็หลั่งไหลมาจากการทำนาคือมัก มัก คือเราปักเราดำให้ปุ๋ยรักษานั่นเอง มันก็น่าอัศจรรย์เดือนสิบเอ็ดสิบสองรวงข้าวเต็ม เหลืองอลามเลยในทุ่งนา พุทธบริษัททั้งหลายเห็นท่านทายกทายิกานั่งอยู่อย่างนี้ ล้วนแล้วแต่มีพระอรหันต์อยู่ที่ใจ อ้าวท่านอาจารย์ถ้าเป็นพระอรหันต์ทำไมจึงไม่ไปพระนิพพานจะมานั่งสมาธิทำไมนั่นปัญหาเขาตอบขึ้นมาเลยทีเดียว ไปเลยไม่ได้ ผู้จะไปพระนิพพานต้องมาสบประการ ต้องมาสบประการเสียก่อนคำว่าสบประการหมายถึงมาผ่านทุกนี้ไปเสียก่อน ไม่ใช่จะผ่านสวรรค์ไปเลยไม่ใช่ว่าจะผ่านนรกไปเลยต้องมาประสบเมืองมนุษย์นี่แหละ พุทธเจ้ากุกูสันโธโกนากมโนกัสสโปโคตโมตลอดถึงพระศรีอริยเมตไตโยต้องมาผ่านโลกนี้ไปเสียก่อน โลกนี้เขาเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง เขาแสดงความจริง แม้แต่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แม้แต่ดินฟ้าอากาศ ฤดูร้อนเขายังบังเกิดขึ้นฤดูฤดูหนาวเขาก็บังเกิดขึ้นเหมือนกันหนาวร้อน นอกจากหนาวไม่มีอะไรเกิดนอกจากร้อนก็ไม่มีอะไรเกิด แม้แต่ท่วมมันก็บังเกิดขึ้นเองแล้งมันก็บังเกิดขึ้นเอง นั่นโลกมันเป็นอย่างนั้น เราก็นั่งอยู่อย่างนี้มันก็มีเกิดกับตายมีตายกับเกิด อีกไม่นาน จะมามองเห็นอาจารย์ไม่เห็นหรอกอาตมาก็ไม่เห็นเพราะอาตมาอาตมาคิดว่าต้องตาย ตายวันใดวันหนึ่งข้างหน้า แต่อาจารย์มีความ ความคิดอยู่ภายในโชคดีอันหนึ่ง และลึกถึงความตายมันก็ไม่คล้องไม่ติด มันไม่ติดมันไม่คล้อง คือติดอะไรเราก็พยายามแก้คล้องอะไรเราจะยามยามแก้ อย่าให้มันผูก จะถ้ามันไปผูกแล้วเรานี่แหละเป็นผู้เรานี่แหละเป็นผู้ผูก อวิชชาของเรานี่แหละเป็นผู้ผูก ฉะนั้นเราจึงทำลายอวิชชา อวิชชานี้มันมีประจำอยู่ภายในใจ มันมีตั้งแต่วันเกิดมาเป็นนิสัยเสียด้วย เป็นนิสัย อาตมาดู ดูเขาเลี้ยงเด็กน้อยๆมันทำไมหัวเราะได้เอ๊ะใครสอนมัน ไม่มีใครสอนมันหรอก มันหัวเราะแล้วก็บอกว่ามันมีความสุข อ้าวไม่ทันนานร้องไห้ ไม่มีใครสอนมัน มันมีความทุกข์ อืม เด็กมันเป็นอวิชชาอวิชชาหุ้มห่อ ถ้าสุขมันก็เอาตั้งแต่หัวเราะถ้าทุกข์มันเอาแต่ร้องไห้ สุขทุกข์นี่มันเป็นของมีประจำโลกมนุษย์เศร้าโศกมีเพราะสุขทุกข์ทั้งสอง พระอรหันต์ทั้งหลายสลัดสุขสลัดทุกข์ได้สมใจปอง ไม่เศร้าหมองขุ่นมัวตัวพุทโธ ถ้าเรานั่งอยู่ที่ไหนสลัดสุขออกไปสลัดทุกข์ออกไป อย่าไปติดสุขอย่าไปติดทุกข์ แต่จำเป็น ถ้าไม่มีสุขถ้าไม่มีทุกข์โลกนี้ก็ไม่มีพระอรหันต์ แน่นอนเลยทีเดียว ไม่เห็นประวัติศาสตร์ว่าสวรรค์นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไปตรัสรู้ในสวรรค์ก็ยากเลย คนเราจะมาตรัสรู้ต้องมาตรัสรู้ในเมืองมนุษย์ เพราะเมืองมนุษย์นี่เป็นของทิพย์ ร้อนก็เป็นของทิพย์หนาวก็เป็นของทิพย์ท่วมก็เป็นของทิพย์แล้งก็เป็นของทิพย์ สุขจรมาสุขตั้งอยู่สุขจรไปมันจรไปจรมามันก็บังเกิดมันก็เป็นของทิพย์ ทุกจรมาทุกตั้งอยู่ทุกจรไปมันก็เป็นของทิพย์ ของบังเกิดเองของมีเองของเป็นเอง เราจะตรัสรู้เราต้องตรัสรู้รู้จักแบ่งเรียกว่ากายวิภาคจิตวิภาค วิภาคจิตออกจากกายวิภาคกายออกจากจิต คำว่ากายวิภาคจิตวิภาค ทุกคนนั่งอยู่นี้ต้องเป็น นายหมอนางหมอมาหมดทุกคนนั่นเรียนมาแล้วล่ะ มีการผ่าตัด เออ เขาแยกกายแบ่งกายแยกธาตุแบ่งธาตุ อันใดเป็นธาตุดินอันใดเป็นธาตุน้ำอะไรเป็นธาตุลมธาตุไฟเขาแบ่งออกแบ่งออก พระอรหันต์ทั้งหลาย เบื้องต้นเขาก็นั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายแบ่งธาตุ แบ่งธาตุดินแบ่งธาตุน้ำแบ่งธาตุลมแบ่งธาตุไฟ เรียกว่ากายวิภาค วิภาคกาย ให้เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปตามสมมุติเสียก่อน ไม่ต้องอธิบายมากสิ่งใดแข็งเป็นดินเหลวเป็นน้ำร้อนเป็นไฟหายใจเข้าหายใจออกเป็นธาตุลม อากาศธาตุธาตุช่องว่างอยู่ในทรวงอก หกธาตุรู้ ในร่างกายของคนเรานี้ถ้าเราจะมอง โลกียะมองเป็นโลกียะก็ไม่สิ้นสุด มันเป็นสุขมันเป็นทุกข์ มันกลับกรอกหลอกหลอน มันเป็นกุศลกามาวจรอกุศลกามาวจร เรานั่งอยู่อย่างนี้มันจรมาจากสวรรค์หกชั้นเจ็ดชั้นก็มีมันนั่งอยู่ที่เนี่ยนั่งฟังเทศ จรมาจากมนุษย์ก็มีจรมาจากนรกก็มีจึงว่านานาจิตนานาใจ นานาแปลว่าหลายความนึกนานาแปลว่าหลายความคิด ความนึกความคิดเหล่านั้นอาจจะนึกมาจากนิสัย อุบาสกห้าคนไปฟังเทศฟังไปฟังไปเขย่ากกไม้ฟังไปฟังไปแหนดูเดือนดูดาวฟังไปฟังไปนอนหลับคนก็ก็ฟังไปฟังไป ได้สำเร็จก็มี พระพุทธเจ้าถ้าอานนท์เลยถามพระพุทธเจ้าอุบาสกตั้งอกตั้งใจมาฟังเทศเวลาฟังไปฟังไป มันไม่มีนิสัยไม่เหมือนกันบางคนสงบบางคนขีดดินอ่ะคนขีดดินเขาเป็นไส้เดือนเขย่ากกไม้เขาเป็นลิงเห็นดูเดือนเดือนดูดาวเขาเป็นโหราศาสตร์นอนหลับคนก็ก็เขาเป็นงูเหลือมเขาได้สำเร็จเขาได้ฟังเทศ มีครูบาอาจารย์ท่านแนะว่า นิสัยของเราตัวผู้รู้ของเรา แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จริง เราก็ไม่ถือว่าเป็นความสุข ถ้าไม่รู้จิตไม่รู้ใจจริงก็ถือว่าจิตไม่สุขใจไม่สุขภาวนาก็ไม่นาน ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเห็นจิต ท่านเห็นใจ ท่านก็ว่าจิตมันสุข ใจมันสุข จะไม่สุขอย่างไร เพราะใจนี้ไปทั้งพระนิพพานก็ได้ใจนี้ไปทั้งนรกก็ได้ใจไปนรกก็คืออวิชชาเป็นผู้นำ ใจไปนิพพานก็มีวิชาเป็นผู้นำฉะนั้นคนจะไปพระนิพพานคนจะไปสวรรค์มันต้องขึ้นอยู่กับจิตขึ้นอยู่กับใจ บาลีเขายังแปลว่ามโนบุพพังทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องจิตพัชรมนังพิกเวจิตตัง จิตของเราเลื่อมประภัสสรใสสว่างมาเดิมรู้อยู่เดิมบริสุทธิ์อยู่เดิม ใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ อาตมาก็รับรองให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่งอยู่เนี่ย เป็นผู้มีความบริสุทธิ์เพราะจิต แต่ว่าพุทธบริษัททั้งหลายยังไม่เห็น ก็ขอให้ภาวนาไปเสียก่อน เหมือนกับเด็กพ่อแม่บอกไปโรงเรียนมันขี้เกียจขี้คร้าน มันก็ไม่ได้อะไรหรอก อย่างน้อยก็ได้ปริญญาตรีโทเอกก็เว้นได้ด็อกเตอร์ก็ไม่ได้แต่บุคคลผู้ใดเชื่อพ่อเชื่อแม่นั่นเขาสำเร็จด็อกเตอร์เลยทีเดียวก็ขอให้เชื่อเธอเชื่อพระพุทธเจ้าของเรา อืม อาตมาเห็นศรัทธาญาติโยมนั่งมากมายก่ายกองเป็นสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยทายกทายิกามารักษาศีลกินทานมานั่งสมาธิภาวนาเข้าพระนิพพาน นี่แหละ มันจึงจะไม่มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย อาตมาก็เลยทำ ทำเป็นปรมัตถ์อยู่ที่เชียงใหม่ พรรษาห้า เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง แล้วอธิษฐาน ในพรรษานี้เราจะไม่นอนกลางคืน กลางวันนอนตื่นเดียวลุกเลย ข้าพเจ้าจะไม่ให้จิตออกจากกายข้าพเจ้าจะไม่ให้กายออกจากจิต ข้าพเจ้าจะดูจิตดูกายดูกายดูจิต ถ้าหากว่าเรารู้จิตเรารู้กายเรารู้กายเรารู้จิต วันใดวันหนึ่งข้างหน้า จิตจะสงบ มันจะวิพากจิตออกจากกายมันจะวิพากกายออกจากจิต เวลามันวิพาก มันไม่ได้บอก มันไม่ได้ไปขอใครมา ความสงบความวิพาก ไม่ได้ขอใครมา ไม่ใช่บิดามารดาแบ่งให้ความสงบ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์แบ่งให้ไม่พุทธเจ้าแบ่งให้ แต่ท่านเป็นผู้แนะนำเท่านั้นแหละ เรานั่งอยู่ เรานั่งอยู่มันจะมีอะไร เรานั่งอยู่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตลอดแจ้งอย่างนี้จะมีอะไร ถ้าเดินก็ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตลอดแจ้งมันจะมีอะไร อาตมานั่งอยู่อยู่เชียงใหม่วัดทิพวราราม นั่งอยู่มีอะไรจะเกิดขึ้นอาตมาก็รู้เท่าแล้วรู้อะไร นั่งไปนั่งไปมันจะเกิดสุขยิ้มอยู่ผู้เดียวเหมือนกับบ้าเนี่ย นั่งไปนั่งไปมันก็เกิดทุกข์ฟุ้งซ่านรำคาญหาว่าตนบุญน้อยวาสนาน้อยเหมือนกับบ้าเนี่ย ความสุขไม่ใช่พระอรหันต์ความทุกข์ไม่ใช่พระอรหันต์ เป็นนิสัยถ้าจะพูดแล้วพุทธเจ้าว่ากิเลสกิเลส มันเป็นเหตุแห่งสุขมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ มันสิงอยู่ภายใน มันสิงอยู่ภายในใจ ถ้าจะพูดแล้วมันมีสุขกับทุกข์อยู่ในใจ แล้วมีเจ้าของสุขแล้วก็มีเจ้าของทุกข์อยู่ในใจ นี่แหละเราแก้ตัวนี้ยังไม่พ้นยังไม่หลุด แล้วก็กลับสุขแล้วก็กลับทุกข์แล้วก็กลับหลงแล้วก็กลับรู้ แล้วก็ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลงอยู่ในเนี่ยวุ่นวายกัน จะเกิดร้อยชาติพันชาติก็เอาแต่รักเอาแต่ชังเอาแต่กลัวเอาแต่หลง เราต้องรู้จักว่าพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะอะไร พุทธเจ้าตรัสรู้เพราะสุข พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่มีสุขเหรอ พระพุทธเจ้าไม่มีทุกข์เหรอ มีสุขอยู่มีทุกข์อยู่ แต่มันก็ต่างกับปุถุชนคนเรา คำว่าต่างหมายถึงว่า จิตของพระพุทธเจ้าสงบลงไปแล้วท่านเห็นจิต จิตของพระพุทธเจ้าสงบลงไปแล้วท่านเห็นกาย วิภาคจิตออกจากกายวิภาคอากายออกจากจิต จิตดวงนั้นเป็นจิตดวงเดียว กายนั้นก็มีกายเดียว โลกทั้งหมดนี้อุ้ยคนเป็นล้านๆล่ะเวลาจิตสงบไม่มีสักคน ไม่มีคน มีแต่เราคนเดียวกายนั่นน่ะมีแต่เราคนเดียว น่ารักน่ารัก ดูแขนก็เฉย ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเฉย ตาเฉยเหมือนกับตาไม้ไผ่ หูเฉยหูเหมือนกับหม้อกระทะ อวัยวะร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ พุทธเจ้าสอนลาหุนลาหุนทำใจเหมือนกับธาตุดินคนจะกุดจะกลเฉย ลาหุนทำใจเหมือนกับธาตุไฟโยนของเหม็นของหอมไม่ให้หมดเหลือแต่ฝุ่น ลาหุนทำใจเหมือนกับลมพัดไปไหนไปไหนไม่กลัวผีกลัวเปรต พัดเข้าไปในท้องเสือก็ได้ ลาหุนทำใจเหมือนกับธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินธาตุน้ำที่อาตมากล่าวมาแล้วลาหุนก็ทำใจเหมือนกับธาตุดิน ธาตุดินตั้งแต่วันเกิดมา อาตมาไปนั่งอยู่ที่ไหนไม่เห็นดินบ่น ไม่เห็นดินด่า ไม่เห็นดินมันจะมาประกาศสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองแก่พระภิกษุแก่ครูบาอาจารย์ดินนั่นเฉยอยู่ ลมก็เหมือนกัน มันไม่บ่นมันไม่ว่าไฟก็เหมือนกันโยนของเหม็นของไม่ให้หมดเหลือแต่ฝุ่น ดูสิพุทธบริษัททั้งหลายลาหุนก็ได้สำเร็จ นี้ในเวลาจิตของเราจะไม่เปลี่ยนแปลงแปรปรวน จิตของเราต้องรวมลงเป็นหนึ่งเสียก่อน จิตจะรวมลงเป็นหนึ่งจิตนั้นต้องทานรักทานชัง ทานต้นเหตุแห่งความรัก ทานต้นเหตุแห่งความชัง ต้นเหตุแห่งความรักคือความโลภต้นเหตุแห่งความชังคือความโกรธ ต้นเหตุแห่งความหลงคือความไม่รู้เท่าความรักและความชัง เมื่อเราเกิดรักเกิดชังเกิดหลงพระพุทธเจ้าจึงจัดว่าไฟราคะกินาไฟโทสะกินาไฟโมหกินา ไม่มีน้ำหนองใดหรอกนอกจากน้ำทานน้ำศีลน้ำภาวนา ถ้าบุคคลผู้ใดลดไปเรื่อยๆให้ทานไปเรื่อยๆรักษาศีลไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆไม่ต้องปรารถนา ของเหล่านี้ของเป็นเองของมาเพิ่มเอง เหมือนกับข้าวในนา มันอลามเองสุกเองเก็บเกี่ยวเองมันเป็นเอง ในร่างกายของคนเราเนี่ยพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์มันก็เป็นเอง ไม่ใช่ของนึกเอาไม่ใช่ของเราเอา หากเกิดมาจากมรรคคือการให้ทานรักษาศีลภาวนา ทานเป็นรักษาศีลเป็นภาวนาเป็น ถ้าทานเป็นเราเห็นอานิสงส์ทั้งเป็นเปลือกก็มีเป็นหม้อก็มีเป็นแก่นก็มีทานังทานังเนี่ย คำว่าเป็นเปลือก ก็คือว่าเราทานทุกวันนี้มันก็อาศัยเปลือกนี้ไปเสียก่อน ถ้าไม่มีเปลือกต้นไม้จะมีแก่นได้อย่างไร ต้องอาศัยเปลือก อย่างน้อยก็ต้องพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาอยู่ในกรุงสาวัตถี ดูก่อนอุบาสกทั้งหลายดูก่อนอุบาสิกาทั้งหลายถ้าบุคคลผู้ใดมาทานตั้งแต่ตนคนเดียว ได้สมบัติอย่างเดียวแต่บุคคลผู้ใดทานและยังไม่ได้ชักชวนบุคคลผู้อื่นมาบริจาคทานได้ทั้งบริวารสมบัติทั้งวัตถุสมบัติถ้าบุคคลผู้ใดมีแต่ชักชวนได้แต่บริวารสมบัติ ทานก็ไม่มีชักชวนก็ไม่มีเกิดภพใดชาติใดจะเป็นศพอนาถา อาตมาเชื่อฝังใจเลยทีเดียว มันไม่มีศรัทธาข่มมันข่มมันไปให้ทาน เมื่อข่มได้แล้วทานได้แล้วมันสบายภายหลัง ทานนี่จะถึงพร้อมเลยมันไม่มีหรอกอาจต้องหัดข่ม แม้ตั้งแต่พระภิกษุบวชใหม่ท่านยังว่า ให้มีคาถาปฏิสังขโยนิโสเป็นดาปะตังปฏิเสวามิ บิณฑบาตหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เราได้มาเราฉันมีปัญญาฉัน อย่าไปฉันด้วยความหลง ฉันเหมือนกับนกเขากินเหยื่อกินแล้วทำลายกรงปอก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 ด้วยจะหงอยปากนกเขาเชอเทพจะไปอยู่ไหนนกเขาอยู่ในกรงมันคับมันแคบไม่สนุกบินสนุกขัน อยากจะไปอยู่ป่าเลไลพระอรหันต์กินข้าวก็เหมือนกับนกเขากินเหยื่อทั้งมองดูทั้งกินทั้งมองดูทั้งกิน อาหารเหล่านั้นล้วนแล้วตั้งแต่ผ่านน้ำผ่านไฟผ่านดาบ ผ่านอาวุธด้วยฆ่าฟันลันแทง โคกระบืออยู่บ้านทางโน้นทางสกลนครก็น่า ฟังเหมือนกัน มีโยมผู้หนึ่ง อ้าว อุบาสกอุบาสิกาเพื่อนพี่เพื่อนทั้งหลาย โยมชาวบ้านพรุ่งนี้ไถนาไถนาเสร็จแล้วจะฆ่าควาย ใครจะไปเอาเนื้อก็เอา ตอนตอนเช้าสองโมงเขาก็ฆ่า ดึงขึ้นต้นไม้มันร้องอู้กอู้กคนอกตัญญูไม่รู้จักคุณของกู เวลาฆ่ามัน แรงก็ของกูข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ของกูเลยตายวิญญาณไปเกิดในบ้านระลึกชาติได้อายุแปดปีออกไปหาคนที่ฆ่า พ่อเคยฆ่าควายไหมเคยผมนี่แหละเป็นควายปีนั้นพ่อฆ่าผมผมจะฆ่าพ่อ วิ่งไปพ่อพ่อก็วิ่งไปตัดขาเลย ตัดขาเลย แต่มันก็ฆ่าแต่คนฆ่า ถ้ามันฆ่าทั้งผู้กินอาตมาก็ไม่รู้จะเหมารถที่ไหนไปที่ไหนไม่อยู่เลยทีเดียว ไม่อยู่ แต่อาตมาเขาว่ามันไม่กินมันไม่ฆ่าหรอก ถ้ามันมาถามอาตมาอาตมาก็ว่าพิจารณาปฏิสังขยูเมตตาให้อยู่ อาตมาถือว่าร่างกายนี้ใหญ่มา ด้วยนมสดนมส้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ด้วยเนื้อด้วยปลาด้วยอาหาร แม่ครัวอย่าตกใจเด้ <laughs> จะตกใจ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ข้าวข้าวปลาอาหารนี่แหละสาวกเจ้าพระอรหันต์เจ้าก็อาศัยอาหารนี่แหละ แต่ว่าอิตภามันกินมากเก็บขาหมูใส่ลีไลลีไลเก็บขาไก่ใส่ลีลั่นลีลั่นบทนานทองผ้ามแตกตุ่มตายง่ายข้างอยู่เจิดเดิดวางเสีย จะจริงหรือไม่แต่พระพุทธเจ้ากินข้าวนางสุชาดาได้ตรัสรู้เลย ขอฝากไว้นะน่าสงสารจิตน่าสงสารใจ จิตผู้หญิงนี่แหละ น่าสงสารมาก ใจอ่อนใจโยน ใจเป็นพ่อใจเป็นแม่พระพุทธเจ้าก็อาศัยแม่คือผู้หญิงนี่แหละสาวกเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนก็อาศัยผู้หญิงนี่แหละ ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ไม่เทศแทน ให้พุทธบริษัททั้งหลายผู้หญิงทั้งหลายใจแข็งๆด้วย